ลำให้ฟังจักกลอนนะ
ว่ายืนแฮงเด้อ จังเสียงดี
นวลเอ๋ย เหลียวเห็นหน้าเขามาปานใครใส่บ่ปานว่าแก้วแววกามณี ในโลกนี้ ที่หนึ่งเมืองไทย ไผก็ส่องตามองส่องดูเบิดแล้ว ว่าเห็นงามคือแก้วแววตาสีสง่าม ขนตาบ่ยอดสมัย สีวิไลสวยเล่นงามตา โอ้โอ้ อนิจจาไม่มีใครเปลี่ยนปาน งานหลายมือนางรำเที่ยวท่องมาเห็นทองจึงอายมาพายไม้ตา ยิ้มเบิ่งหน้าคุณพี่สีสมัยเรือไรความรักมึงก็หน้าคุณพี่ คุณผู้ดีลองยิ้มลองซิมเบิ่งจักหน่อย ยิ้มหน่อยเดิดบ่ดาดา พี่จ๋ายิ้มด้วยหญิงมอง
แรงๆ
ยิ้มนิดเติดแต่พ่อลูกทองให้หญิง เขามองหาโศกบรรเทา มองดูเก่าคือเงาเทียมเวียนเวียนตะค่อยใส่ก้อยสี
จบ จบหรือยัง จบแล้ว ได้แค่นี้
เก่ง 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 เก่ง
จำเนื้อไม่ได้ใช่ไหม
เก่ง เก่ง
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวย
เออ
โอ้ เก่งมาก เก่งมาก ป๊าด ลำได้เป็นกลอน
เรื่องเงินเนาะเว้ย จะจำ